น้องอยากเล่นเกม
เอาอ่ะ
Jump Flower
นี่เอาเอาเกมโดดเลยดีออกเอาไหม
โดดเลยดีออกเอาไหม
เฮ้ยอันนี้เกมนี้มันมากเอาป่ะ
เอาไหม
เกมไหม เกมไหม นี่
พี่ไป
เอาป่ะ
พี่เล่นค้างอยู่เมื่อกี้นี้ก่อน
เอาป่ะเอาป่ะ
ยังไงต่อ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 
ทำงาน นี่เมื่อกี้พี่เล่นอยู่
เป็น เป็นตัวการ์ตูนด้วย
เอาไหมเล่นเกมไหมนี่เป็นตัวการ์ตูน
เล่นป่ะเล่นป่ะ
นี่เห็นไหมนี่พี่คนนี้ไหนทำท่าสิอยู่ทำท่าให้เหมือนเด็กให้เด็กเข้าใจ
อุ้ย นี่พี่วูดดี้
นี่นี่นี่พี่วูดดี้นี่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 
นี่พี่ นี่พี่วูดดี้
เหมือนป่ะเหมือนป่ะ
นี่ดูอ่ะเดิดเดิดเดิดเอ้เดิดเอ้เดิดเฮ้ย
อ่ะ มาดิดูดิดูดิดูดิ
เบอร์ดี้
ดูดิถอยถอย
วิญญาณยังอยู่ไหมลูก
ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึง
อ่ะเบอร์ดี้
มาดิดูมาดิ
ให้เบอร์ดี้ดูหน่อย
เบอร์ดี้ดู
เบอร์ดี้ดูนะ
ดูก่อนดูก่อน
ดูดูดูนะ
พี่จะเล่นเหมือนเกมนะ
เล่นเหมือนเกม
ดูดู
กด ready for game
เลย นี่นี่ ready แล้วนะอ่ะ
ดูดูดู
ready นะ
start แล้วนะ
เบอร์ดี้โอเคนะพร้อมนะ
เบอร์ดี้โอเคพร้อมนี่เอามาแล้วมาแล้วพี่วูดดี้มาแล้ว
อ่ะพี่วูดดี้มาแล้วพี่วูดดี้มาแล้ว
อ้าว
นี่นี่นี่เห็นไหม
เกมไหม อ่ะดูตัวโดดดิหนูกระโดดดิหนูกระโดดสิ
ดูดู ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบ
ตอนนี้เบอร์ดี้กำลังงงว่าป้ากับลุงทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยว
ไม่
อ้าว
หลายคนอยากเห็นไงความน่ารักของเด็กเราก็เลย
ไม่แต่ต้องบอก
อ่ะเดี๋ยวแจ็คไปดูแลเด็กก่อน
เอามาให้ดู
เกมนี้กำลังฮิตมาก
เขา
เกมนี้
ดูแลลูกดูแลลูก
เขาบอกนิดนึงว่าตั้งแต่เราพูดถึงเกม Jump Flower โอ้โห
ครับ
มีการโหลดกันเยอะมากจนกลายเป็นติด top chart นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง iOS หรือ Android ล่าสุดนี่คุณผู้ชมหลังจากที่เล่นกันงอมแงมแล้วเนี่ย ต้องแข่งหน่อยแล้ว
ต้องแข่งกันหน่อยค่ะ
นะครับ โดดเลยดีออก Jump Flower เกมสัตว์เลี้ยงกระโดดที่เป็นกระแสคอเกมอยากเล่นมากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
คือนอกจากที่ Woody เนี่ยจะได้เป็น character แล้ว ขอบคุณทุกคนที่โหลดเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนบอกว่าอยากเล่น Woody ให้ตาย
เออ
อืม
เอาให้ตาย
ชอบให้วูดดี้ไปโหม่งโน่นนี่นั่นแล้วก็ยิ่งวูดดี้ตายบ่อยๆยิ่งสนุกเออจิตกันหรือเปล่าครับนี่
เออ เออ
คนที่ยังไม่ได้ลองโหลดมาเล่นก็บอกเลยนะครับว่าต้องรีบมาโหลดนะฮะ
โหลดได้นะคะที่ Google Play นะคะ แล้วก็ App Store นะคะ พิมพ์หาง่ายๆว่า Jump Flower ค่ะ เกมก็จะขึ้นมาเลยทันที
รู้แล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าโดดเลยดีออก
ก็เพราะว่าโดดแล้วตกแล้วมันก็
เพราะ
เอ้ย
คือ
ดีอ
ดีออก
ตอนนี้นะคะมีการจัดแข่งขันเกมโดดเลยชิงล้านครั้งแรกค้นหามือโดดอันดับหนึ่งของประเทศนะคะชิงรางวัลรวมกว่าหนึ่งล้านบาท
อก ใช่ อืม
อ่า
พิเศษเลยทีเดียวนะคะมีแจก ยี่สิบ แอปเปิลเมื่อสมัครเข้าร่วมภายในวันที่
อืม
สี่ กุมภาพันธ์นะคะพร้อมลุ้นรับ ไอโฟน หก จากกิจกรรมทุกสัปดาห์
อ่า
ตลอดทัวร์นาเมนต์นะคะคือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สมัครเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการสมัคร
อืม
ครับ
เล่นเกมนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆเลยเข้าเว็บไซต์ แชมป์ล็อกส์ ดอท คอม
แชมป์ล็อกส์ ดอท คอม
ใช่แล้วก็สมัครสมาชิกง่ายๆผ่าน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
กดปุ่ม Tournament เพื่อเริ่มต้นการเข้าร่วมการแข่งขัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีปุ่มแจ้งสมัครครั้งแรกเนี่ยได้ฟรีเลย ยี่สิบ Apple
อ่า
ค่ะ
รอเวลาเริ่มทัวร์นาเมนต์นะคะพอทัวร์นา
ครับ
ค่ะ
เมนต์เริ่มเนี่ยระบบก็จะทำก็จะนำสกอร์ที่เล่นเนี่ยในเกมมาอัปเดตแบบอัตโนมัติเลย
อืม ตอนนี้
อืม
ต้องบอกว่าเราเล่นได้ล้านต้นๆแล้วนะครับแต่คะแนนสูงสุดตอนนี้คือยี่สิบห้าล้านคะแนน
อ่า
โอ้โห
แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยล้มแชมป์ได้แน่นอนหนึ่งล้านรอคนอยู่กับเกมโดดเลย
ว้าว
ดีออก
ดีออกนี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับจะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube